안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับน้องบาคนสวยใจดีไม่มีรถขับอีกแล้วนะคะ มากทุกคน คือถ้าเกิดในคลิปนะคะ จะมีแบบช่วงช่วงที่ว่าฟันมันขึ้นมาก็คือเรานะคะ ใส่แบบฟันขาวหน่อยเพราะว่าอะไรลิปติดฟันไม่เห็นขอโทษด้วยนะคะทุกคนวันนี้เนี่ย ก็เพิ่งกลับมาจากการสอบแล้วก็เราก็เพิ่งร้องคาราโอเกะเสร็จมาเออ ก็ร้องแบบยาวเลยช่ำๆปอดๆวันนี้ แล้วก็แบบว่าอะไร นึกออกตอนนั่งมอเตอร์ไซค์แบบอ้ายวันนี้ I come back นะคะหลังจากที่เราฟังเพลง Kiss ไปนั่นเองอุยมานะเจ้าก็จะไม่ kiss kiss yeah อุยมานะเจ้าก็จะไม่ kiss kiss เออนะ แล้วน้องฤทธิ์ก็โดน nerf ไปแล้วดูวันนี้น้องฤทธิ์กลับมาไหมน้องสาวโอ้ยอย่าหายไปเลยนะลูกแล้วก็อะไรตัวอย่างคือเยาวยองเวอร์มากไม่รู้จะเวอร์ไปไหนกระโดดนู่นตีลังกาหนูคือเอาแบบเอาอิ่มอะคือเอาสนุกเลยเอาทีเนี้ยคือแบบกระเทยทำไม่ได้นะคะ คือมันมากเกินความสามารถแล้วตอนเนี้ยคือทำได้อย่างเดียวคือเอาหน้าตัวเองไปใส่ก็คือไม่สามารถทำจริงได้ พร้อมไหมมาพร้อมดูกันหนึ่งสองสามด่วน เออ
다른 문을 열어 따라갈 필요는 없어. 넌 너의 길로 난 나의 길로.
คุณหนูมากอ่ะ
하루하루마다 색이 달라진 느낌
เออ
밝게 빛이 나는 길을 찾아 I'm on my way.
สวยมาก คือฉากอะแพงมาก หลังๆมาคือแบบเย Starship เนี่ย มาเต็มอะกะเอาหม่ำ
보이는 그대
เอาหม่ำไม่เอาหม่ำอยู่ที่เยวันยองนะคะ นี่ โอ้โห
Dreams come
มึงว่ามากแก
어느 날의
เออ เออ
낯선 view
เออ ไปหนึ่ง เอ้ยห่าโอ้ย เวอร์มาก เออคราวนี้นะ คือถ้าบอกมีเกมแบบว่าพวกแบบ เออเขาเรียกว่าเกมอะไรนะ feel อะ feel เนี้ย เรารู้กันอยู่ feel อะไร คือแบบ เออ คือเป็นพรีเซนเตอร์ได้ เอางี้ดีกว่า พร้อมใช้งาน
어제랑 또 다른 짜 릿한 나
เออเออ
두려운 모든 게 설레이게
เออ เออ อุ้ย
아득해져 Look at me now, look at me now. 넌 그냥 믿으면
เพลงนี้ดีนะเอาตรงนะ
보이는 그대로
คือมันแบบจริตจักร้านอะความลูกคุณอะเนาะทั้ง เอ็ม วี อะ คือยอม
Come true 제일 좋은 어느 날의 deja vu 머물고픈 어딘가의 낯선 view
อืม
Far away.
เออเออเออ แล้วคือชุดเหมือนฉันเลยตอนเนี้ยใส่เสื้อเชิ้ตเหมือนกันนะคะขาดแค่เสื้อสีดำนะคะ เออ ตายแล้ว จะพูดไปอาจจะหยาบคาย คือจริตเนี้ย ต้อง feel นี้อ่ะนึกออกปะแบบ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ย ฉากเวอร์มากอะไรวะเนี่ย คือเหงาอะกะเอามั่มอะ กลายแบบลงทุนครั้งเดียวคือให้หมดจบเลยเหมือนหมดหน้าตักอะ feel เนี้ย แล้วชอบตรงที่ทุกคนอะได้ซีนแบบ airtime เท่ากันมากรอบนี้คือแบบฉ่ำๆไปเลย จึ๊บจึ๊บเออโอ้โห เออ โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือจะบอกว่าชอบมากมันมีความแบบจริตลูกคุณ ลูกคุณทั้งทุกคนนะแบบทั้งเพลงด้วยอะคือทั้งดนตรีทั้งสาวโอ้ยแก คือรอบนี้ทำมาดีนะ คือฉันชอบมากกว่าคิชแต่แบบว่าคิชมันมีความแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่ขยี้จุดแบบว่าเออนั่นแม่นะจ๊ะนั่นแม่คิช <laughs> อย่างเงี้ยเออ แต่รอบนี้คือน้องลิสกลับมาแล้ว come back again นะคะ น้องสาวคุณแม่นะคะ คือเลิศรอบนี้คือปังทุกคน เออ แบบรีบมาด้วยแบบครึ่งชั่วโมงฉันมาแล้วรอบนี้ไวมากนะ เพราะอะไรพรุ่งนี้มีอีเวนต์จะต้องไปโรงพยาบาล <laughs> วันนี้ก็จะแบบว่ารีบทำให้จบวันนี้แต่ว่าคือดีประทับใจมากนะคะสำหรับใครนะคะ ที่กำลังดูก็ฝากไปปั่นวิวน้องๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชอบฉากไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนชอบฉากไหน นี่ชอบฉากไหนรู้อยู่แล้วคืออะไรฉากที่เยาวันยองกระโดดจากเครื่องบินคือมันแบบ โอ้โหเกินเบอร์อะคืออย่างเงี้ยเออ แต่ไม่ได้ว่าน้องนะคือแบบ อย่างเงี้ยมันชอบมันมันโดนใจอะดีแล้วก็ฉากที่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วก็ถือบัตรไอซ์เป็นอย่างเงี้ยแบบ มันเวอร์มากทุกคนเรานะคะต้องทำตามให้ได้สักวันหนึ่งนะเราต้องมีเงินก่อนอย่างแรกกระโดดลงเครื่องบินอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เรื่องง่ายก็คือเอาหน้าเราไปใส่ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย